กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้ลุงภูเองนะครับก็จะมาพูดถึงประเด็นดราม่าระหว่างพี่อุ๊บวิริยะและน้องไอซ์สารวัตรกันสักหน่อยนะครับ จากเรื่องประเด็นการถือผลิตภัณฑ์กาแฟคนละแบรนด์ และการที่ลุงพลและป้าแต๋นนะครับไปให้ความสำคัญกับน้องไอซ์มากกว่างานของพี่อุ๊บนะครับ ก็ทำให้เป็นประเด็นกันจนถึงทุกวันนี้ไม่จบนะครับ ซึ่งทางลุงพลและป้าแต๋นเอง แกก็รักและสนิทสนมกับน้องไอซ์มากๆ ซึ่งในช่วงแรกที่เป็นข่าวว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัยจากแม่น้องนะครับ ก็ทำให้ลุงพลเนี่ยถึงกับเครียดมาก ก็ได้น้องไอซ์สารวัตรนี่แหละครับที่เป็นกำลังใจสำคัญ และได้เคยบอกลุงพลนะครับว่า ถ้าเราไม่ได้ทำก็ต้องสู้นะครับ จึงทำให้ลุงพลรู้สึกซาบซึ้งกับน้องไอซ์สารวัตรและรักเหมือนลูกเลย ส่วนตัวพี่อุ๊บวิริยะเองนะครับคนทั่วไปก็มองว่าพี่อุ๊บเข้ามาทีหลังนะครับเพื่อมาเกาะกระแสลุงพลและป้าแต๋น แต่โดยภาพรวมพี่อุ๊บแกก็เป็นคนน่ารักและทุ่มเทในการทำงาน และหางานให้ลุงพลและป้าแต๋นหลายงาน ซึ่งแม้จะมองว่าเกาะกระแสก็ตามนะครับ ซึ่งทั้งพี่อุ๊บวิริยะและน้องไอซ์สารวัตรต่างก็เป็นคนดีทั้งคู่ เพียงแต่ถ้าไม่เข้าใจกัน มีอะไรที่ทำให้ไม่พอใจทางที่ดีที่สุดนะครับก็คือการพูดคุยกัน ใครถูกใครผิดก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับ ซึ่งทางโซเชียลเองก็มองนะครับว่า ทางน้องไอซ์สารวัตรเนี่ยอาจจะทำไม่ถูกในบางจังหวะนะครับ ในจังหวะที่ทางลุงพลและป้าแต๋นกำลังทำงานอยู่และถ่ายกาแฟยี่ห้อหนึ่งอยู่นะครับน้องไอซ์เองนะครับก็ควรจะต้องรอให้งานเสร็จก่อนนะครับส่วนทางพี่อุ๊บเองก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันที่พอมีปัญหานะครับก็ชอบเอาไปลงใน Facebook ในโซเชียล ซึ่งมันก็ไม่ดีนะครับ จะทำให้เสียชื่อทั้งสองฝ่าย และโซเชียลก็ได้ติติงทางป้าแต๋นนะครับว่าไม่รู้จักแยกแยะเรื่องของงานกับเรื่องส่วนตัวนะครับ ซึ่งให้ความสำคัญกับน้องไอซ์สารวัตรมากจนทำให้งานอาจเสียหายได้นะครับ และติป้าแต๋นนะครับว่าไม่น่าไปโพสต์อะไรลง Facebook ซึ่งทำให้คนอื่นนะครับมองป้าแต๋นไม่ต่างอะไรกับทางฝั่งแม่น้องชมพู่และน้าแต่เลยนะครับ ที่มีอะไรก็มักจะไประบายลงโซเชียล และมันทำให้ดูไม่ดีมากๆเลยนะครับ ลุงภูเองก็อยากให้อยู่เฉยๆเงียบๆไปเลยจะดีกว่า ส่วนทางน้องไอซ์สารวัตรนะครับ จะได้มีการโทรไปเคลียร์อะไรกับทางพี่อุ๊บหรือเปล่า ตรงนี้ทางลุงภูเองยังไม่ทราบข่าวนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะครับ แต่ได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับว่า หนึ่ง สอง สาม เดินต่อไป ซึ่งก็คงหมายความว่าเป็นการให้กำลังใจตัวเองนะครับ บทสรุปสุดท้ายนะครับ ทางลุงภูก็อยากให้ทุกคนนะครับ ออกมาพูดกันให้เข้าใจกันนะครับ เพราะต่างคนต่างก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกันมาโดยตลอดนะครับ มีอะไรก็คุยคุยกันให้จบนะครับ ส่วนจะไม่ร่วมงานกันแล้วก็ว่ากันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบกิจกรรมให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับ และด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้เสือผ้าคนละตัวนะครับ